ต้มเส้น
มาสองคน
มาครับมื้อนี้มากินข้าวปุ้นกุดสะกอย
เจ้าเจ้าต้มเส้น
ท่าอุเทน
ต้มเส้นสอง
ข้าวปุ้นฮ้อน
ตีนหนึ่ง
เผ็ดเผ็ดพี่น้องมาเด้อแซ่บน้ำกัน
ไข่ไข่ก็กิน
พี่ลินบอกว่าเมาเอาข้าวกลับไปคนละซอง
ต้มเส้นนี่ใส่อะไร
อืม
ตั้งแต่มาคนเดียว
ใส่ตีนหรือใส่ไข่
ใส่ตีนหนึ่งใส่ไข่หนึ่ง
รถจอดอยู่ศูนย์ ตอนขนลงก็ขนลงด้วยกันบอกว่าพี่เอา
ปูนมีอยู่ลูก ปูนไม่อยากอะนะเขาพามากินเลย
มีคนมาบอกว่าพี่เอาข้าวกลับไปคนละซอง
แต่ว่าต้มเส้นแซ่บต้มเส้นไม่กินเนี่ยต้มไม่กินเนี่ย
บ้าบอ เชื่อว่า
ใส่พริกปั่นน้ำพี่น้อง
ผมก็ขนกลับไปที่อย่าง นาผมก็มี เอาอยู่ร้านก็มี ขนลงก็มีน้องต้าอยู่ ขนลงด้วยกันหมด ขนลงด้วยกันเท่าที่เห็น แล้วก็มาแจกเอาแยมมาแจกก็แค่นั้น ถ้าพี่เอากลับไปที่อย่าง ขนลงหลังรถก็ขนลงกัน เอาไปเป็นซอง
ปรุงน้ำปลาร้าเพิ่ม
ก็กินเอาไข่
เรื่องบ้าบอ
ไข่
กินเก่งนะเนี่ยคนเนี้ย บอกเขาตั้งใจทำงานก็พอแล้ว ไม่ต้องมาเป็นห่วงผมหรอก
จะเผ็ดกันนะ เผ็ดจ้าจานเลย
ไปไปดึก แสบท้องมัน ข้าวมันบาง ใส่
จบกับเบียร์ บางอย่างก็ไม่ต้องไปอิงอะไรมากก็ได้ดูตามเหตุการณ์ ยึดตามเวรยึดตามเวร อืม ยึดตามเวรยึดตามเวรอย่างเดียว ถ้าจะยึดตามเวรนะพี่จะบอกว่าชื่อผมอะไม่ได้ลงเวลามาทำงานนะ คือคือชื่อเรานะอยู่ต่างจังหวัดไปราชการ วิ่งกลับมาสี่ทุ่มนะยังมารอพยาบาลกลับ อันนี้ก็ต้องวิ่งมาส่ง ที่ที่ริม ที่แฟลตเนาะ ที่ศูนย์ แล้วพี่ก็ต้องตีรถลงไปรับพยาบาลอยู่นครพนมนะ
อืม
เออ โทรมาอีกแล้ว ฮะ ไม่ได้ไป ต้าเว้าไป อ้อนเนี่ยเรา ฮะ
ไปได้เหรอไปได้
หาตัวบาง คุณกูอยู่บนมือแต่เนาะ
อืม
บอกแทน
ลองใส่บ้าง
พรประเสริฐเลี้ยวเข้าไปแบบนี้
ทางบ้านเราคิดมากเลย
บอกถึงแต่บอกบอกเลี้ยวขวา พรประเสริฐ อันตรงเนี้ยพรประเสริฐนี่แยกค่ายพรประเสริฐมันว่าเลี้ยวขวามาตรงนี้เลี้ยวขวามาตรงนี้ก็ได้เหรอไฟแดง
ก็ดีเลยได้ไป
ไฟแดงว้านี่นะ
ซื้อของนะ
แต่ว่าเลี้ยวเข้าไปอีกเดียวพี่น้องนะเลี้ยวเข้าไปน้ำ น้ำ
ทำหมูมากินข้าว
แม่น้ำ
ทั้งเผ็ดทั้งจาง มันจางมันจะเผ็ด
สัญญาณ สัญญาณ
อ้ากินจาง
กูสิบสี่
จากมาบ่ ใส่กะปิอีกหลายเนาะ
ต้องใส่น้ำปลา
กินแล้ว
ว่าตรง
คืนนี้กินหนักมาก
ก่อนเขาไปเติมเลี้ยวมาแวกแล้วมาแบบนี้ มันก็เลี้ยวขวา เนี่ยมันเลี้ยวขวา สัญญา